สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซีซีซีนะจ๊ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random นะเห็นหน้าเห็นตากันนิดหนึ่ง นะ จะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ในค่ำคืนนี้ นะ ถ้าเขาคุยกับคุณได้ เขาบอกกับคุณได้ นะ ในค่ำคืนนี้ เขาจะบอกอะไรคุณ นะ ในค่ำคืนนี้ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ เขาอยากคุยกับคุณเรื่องอะไรนะจ๊ะ สับเลยสับเลยชับชับชับสับเลยสับเลยชับชับชับ ตาดาว้าว ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบ เขาอยากจะฝากมาบอกคุณว่าเขาอยาก action มากๆเลย เขาชอบคุณมากๆเลยนะ แบบแอบชอบอยู่แบบชอบจริงๆ ชอบแบบสุดๆไปเลย ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้วคือ อยากมาหาค่ะนะ อยากบอกความรู้สึก อยากบอก good night ฝันดีนะคะ จุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเป็นแบบสถานการณ์ move on ไปแล้วนี่ เขายังอยากจะบอกว่า เขาอยากจะบอกว่ายังรักอยู่นะจ๊ะ เก้าดาบ เก้าดาบ เขาฝากมาบอกว่าเขาเครียดมากเลยนะ อันนี้เก้าดาบนี้ได้ทุกสถานการณ์นะจ๊ะ เขาเครียดมากเลยนะ เพราะว่าเขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณ รักคุณ คิดถึงคุณ แล้วก็แบบ นอนไม่หลับเลย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ ว้าว Eight of Cups อยากจะบอกรักจริงๆค่ะ ทุกสถานการณ์เลยนะคะ ในค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกรักคุณจริงๆนะ อยากจะบอกว่ามีใจให้แบบเต็ม10เต็มร้อยเลยกันเลยทีเดียวนี่ ยิ้ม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 นะอุ้ยเนี่ย อยากจะชวนไปสังสรรค์หรืออยากจะไปเจอกันตามงานต่างๆ อยากได้เจอกันอีกอะไรแบบนี้นะคะ อยากมีความสุขร่วมกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รักมากคิดถึงมากคิดถึงจริงๆนะว้าว the world ยกให้เธอหมดทั้งหัวใจนะเขาอยากบอกว่า นี่ไง ฉันรักเธอ I love you ในค่ำคืนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่ารักคุณคิดถึงคุณนะ แต่ว่าเรื่องราวของคุณเนี่ยถูกเก็บไว้ในตู้เซฟในหัวใจของเขา ทั้ง4ห้องหัวใจคุณดู ทั้ง4ห้องหัวใจให้คุณเพียงคนเดียวนะคะอุ้ยดีใจด้วยพลังงานบวกสุดๆเลย ว้ายแต่มี The Death ออกมา The Death ออกมานี่ก็หมายความว่า เขาอยากจะจบปัญหาต่างๆ ถ้าคุณมีปัญหากันอยู่เขาอยากเคลียร์นะ เขาอยากพูดให้คุณเข้าใจ นะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน คือหมายถึงว่าปัญหาเก่าๆ หรือว่าอะไรต่างๆที่ ยังเป็นอุปสรรคอยู่ เขาอยากเคลียร์ เคลียร์พลังงาน ว้าว The Lover เขาอยากแบบคล้ายๆกับว่ามีทางออกนะ เขาอยากมีทางออกในความสัมพันธ์นี้นะ ประมาณนี้นะ อ่ะก็สรุปแล้วว่าเขาอะอยากบอกรักคุณคิดถึงนะ ฝันดีนะ จุ๊บจุ๊บนะ ตัวเองที่รงที่รักอะไรก็ว่าไปนะคะ เขาอยากบอกอะไรอีกนะ มาดูสิเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า เอาเป็นอันนี้นะ เออไพ่ความจริงในใจ ในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณอีกจ๊ะ อุ้ยพลังงานบวกสุดๆเลยอ๋อตัวเองนะสับตัดอย่างดี I want to tell you how I feel ฉันต้องการบอกความรู้สึกกับเธอนะ ความรู้สึกของฉันที่มีกับเธอจริง ๆ เลย ฉันรักและคิดถึงเธอ I wish I could share my good news with you ฉันนะอยากจะคุยกับคุณในเรื่องราวใหม่ๆ ฉันมีอะไรมากมายฉันอยากจะเล่ากับคุณอยากจะคุยกับคุณมากๆ อะไรแบบนี้นะ เออ อิจฉาอิจฉา I want to be more than friends ฉันไม่ได้ต้องการเป็นเพื่อนกับคุณนะ ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน เน่พลังงานบวกสุดๆเลยในค่ำคืนนี้ I replay our conversation over and over ฉันน่ะอ่านข้อความของเธอนะซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือไม่งั้นก็ดูโพสต์ story อะไรของเธอเนี่ย ดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดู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 อยู่นั่นเองนะจ๊ะ You came close than anyone นะ ก็คือแบบ รู้ไหมว่าคุณเนี่ยเข้ามาใกล้กว่า คนอื่นเลยนะ แบบเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะอะไรแบบนี้นะ แต่คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาสี่ห้องหัวใจของเขา มอบให้คุณไปหมดแล้วนะคะ ก็จบไปเนาะใน random นี้ในค่ำคืนนี้แบบสั้นๆ ง่าย ๆ แล้วก็แบบพลังงานบวกสุดๆเลยนะคะแม่หมอขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วแม่หมอก็กดไลค์กดถูกหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขออโมอโมอโม <laughs> ขออนุโมทนาด้วยนะคะ กับผู้ที่ร่วมบุญกฐินกับแม่หมอมานะคะ แล้วก็กำลังจะร่วมมาอีกนะคะ แม่หมอก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ บุญนี้นะคะ ขอให้กลับไปถึงท่านนะคะร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ สาธุค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี